สวัสดีค่ะ ตามไปกับ Mameaw Ja นะคะ วันนี้เราตั้งใจจะไปแม่กำปองนะคะ จากดอยปุยเราทดลองลงทางด้านห้วยตึงเฒ่านะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นรถ 4 wheel ลงมาได้ แต่เอาจริงๆนะคะ จากใจอย่าหาทำค่ะ ทางค่อนข้างลำบากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัด เราช่วงบ่ายๆนะคะ ก็มาถึงที่แม่กำปอง ก็เป็นวันธรรมดาได้ที่พักเป็นโฮมสเตย์ บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวตามเราไปชมกันนะคะ
เมา วันนี้มาพักที่แม่กำปอง วันธรรมดาแต่คนก็ยังเยอะเลย แต่ข้อดีคือที่พักว่างเยอะเหมือนกัน Unplanned no plan อีกแล้วครับท่าน เป็นบ้านพัก โฮมสเตย์ของทางหมู่บ้าน จากหัวละ 500 บาท ก็วันนี้เนื่องจากว่าง เราก็เหมาชั้นเลยข้างล่าง มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องนอน ก็เตียงนอนประมาณนี้ มีพัดลม แต่ไม่น่าใช้ เพราะหนาวมาก นี้มาดูวันธรรมดา มีอะไรให้ดูบ้าง ดูจ้ะ ร้านวางของน่ารัก ป้ายบ้านแม่กำปอง ตรงไปนี่ก็เป็นวัด นี่ก็เป็นวัด ดูหลังคาสิ อันนี้คือ ที่เราเคยมานานมากแล้ว วัดคันธา แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ยอดนิยมที่เขาถ่ายรูปกัน คนเยอะมาก ที่พักเยอะมาก แล้วก็ถนนคนเดินทั้งคนทั้งรถ นี่คือวันธรรมดานะฮะ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึง เป้าหมายของเราคือมาหาของกินนะครับ บ้านพักก็น่ารัก คนก็เยอะจริง โอ้โห ตรงนู้นดิ ทั้งคนทั้งรถ รถสัมผัส โอ้ คืออะไรเนี่ย ว้าว โอ้โห น่าสนใจ นี่กับแกงก็มี เอาละฮะ วันนี้ขอ1ขวดก่อนนอน น่ารักน่ารัก ไม่ไปแล้วอ่ะโอ้ ราคาก็ไม่แพงเสื้อผ้าก็น่ารัก คนเยอะไม่รู้จะหลบยังไงเลย ชุมนุมคน ทั่วประเทศอยู่ที่นี่นะครับ มาตามหาของกินร้านที่นี่คนมายืนรอเยอะที่สุดโอ้ยคนเยอะจริงๆเลย โอ้โหอันนี้ก็น่ากิน ร้านไส้อั่วแม่นิ่ม น่าสนใจร้านนี้ เปิดกี่โมงอ่ะ ของแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วนี่อะไร ดิเซิร์ต ติ่มซำ ไข่ชินโอ้คนจีน ขนมจีนน้ำเงี้ยว โอ้ยโย เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจนี่
นิดหนึ่งครับพริกสองเป็นเท่าไหร่ครับ
ใครจะกล้าชิม
70นะ
ขายเขาเยอะเอาเนื้อหนึ่งไม้กับพริกหนึ่งอัน อันนี้เอาไปแกมกับเบียร์ไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
ร้อนนะ เป็นไง
เออ
ร้อน ข้าวงา หอมหอม ไม่รู้ว่ากินกับอะไร กินกับเกลืออ๋อ นี่คือรังผึ้งนึ่งกินกับเกลืออย่างเดียว แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วย พ่อมีน้ำผึ้งด้วยนะสนใจไหม เปล่าเขาบอกอันเนี้ยรังผึ้งกินกับเกลือแต่อันเนี้ยมันมีน้ำผึ้งก็เลยถามมาเอาไหม แล้วเราเอาอะไรตักกิน เอามือจับเลยเหรอ เป็นไง เป็นไง
อ๋อ
มัน ใช่ไหม
อืม มันหอมหอม
เปล่าตัวทำให้ลาบควายเผ็ดร้อน นะ น่ารักน่ารัก โอ้มีแต่น่ารักตะมูตะมิ สวยงาม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
สวยงาม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ร้านน่ารัก คือไส้อั่วนะคะไม่ใช่ไส้กรอก ไส้อั่วน้อย เอาไส้อั่วน้อยหนึ่งไม้ ไส้อั่วน้อยหนึ่งไม้ ร้อน นอกจากเขาจะมี โค้กวุ้นแล้ว
เบียร์วุ้นไหมครับ
เขายังมีเบียร์วุ้นให้เราด้วยน่าสนใจจริงๆเลย
สักแก้วไหม
เมื่อกี้ ยังไม่มืดเท่าไหร่ตอนนี้มืดแล้วแสงไฟก็จะเยอะหน่อย คนก็เริ่มบางตาเมื่อกี้คนยังเยอะเลยคือขนมแม่กำปองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือข้าวโป่ง เท่าไหร่คะ กระปุกเท่าไหร่คะ
กระปุก353ปุก100ค่ะ
โอเค เราเอากระปุกหนึ่งดีกว่า มุมตรงนี้ก็จะสวยอยู่คนไม่ค่อยมีแล้วเพราะมันเป็นที่พัก ค่ำแล้วเดี๋ยวเขาไปนอนก่อนนะทุกคน Morning ครับทุกคน เช้านี้ มีที่พัก จิบกาแฟ ชมบรรยากาศเสียงน้ำค้างปะแปะปะแปะ ตื่นมาไม่รู้ทำอะไร หนาว ตื่นเร็ว เนี่ยผมผ้าห่มหลายชั้นเลย แล้วก็ ตอบกับเพื่อนๆ เดี๋ยว วันนี้ยังไม่มีแผน ไม่แน่ใจว่า จะไปไหนต่อ อากาศดีมากๆเลยครับ ยามเช้า8 โมงแล้วล่ะ มาดู ว่ามีอะไรอยู่ในเช้า หนาวจัดนะฮะ วิ่งลงเขา เพิ่มอากาศอุ่นๆ น้องเป็นหมาหรือน้องเป็นหมูเนี่ยทำไมตัวอ้วนกลมปกเลยเช้ารถก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าคนก็น้อย อันนี้วัดเมื่อวานไม่ได้เข้ามา เพราะว่าบำเพ็ญประโยชน์ เช้านี้ เช้ามา ตลาดหาย คนก็หาย โล่งเลย เมื่อคืนมองไม่เห็นคนเยอะด้วย ลำปาง แม่กำปองป้ายแดง สวย หายร้อนๆนั่นแหละ นี่ บรรยากาศยามเช้า ก็มีตลาดอยู่ แต่ว่าคนก็น้อย จุดที่ทุกคนต้องมาถ่าย นะฮะ วันนี้ไม่มีคนเลย แล้วอันนี้ของแท้ อันเมื่อกี้ของปลอม อันนี้ของแท้ หนาวไหมลูกพี่ เอาข้าวบุกมา
อ๋อมันกี่ขึ้นอยากลงอยากบ้านมันนะ
ราดน้ำผึ้ง 65 บาท
ถนนถ้าจะแปลงเมื่อคนตายนี่ก็ก่อนหนำนี้ถนนเจียวกัน
อ่ะ ลอง
ได้ที่ไม่พองไม่ได้เจียวอ่ะ เมื่อเขาเจียวเนี่ยที่หลุมบ้านมันนั่นน่ะ
อันนั้นเขาจิ้มน้ำพริก
หลังบ้านอีเจมน่ะ
เช็ดน้ำพริก <laughs> เช็ด
เอาล่องมันก็ไว้นั่นน่ะ ล่องก็ไม่เจมอ่ะ หลังบ้านน่ะ ลุ่มนี่ หลังบ้านอีเจมนั่นน่ะ เออก็น่ากะตั้งลุ่มแท้กะ เราจะลุ่มมันลุ่มบ้านน้อยเดียวมันเป็นกลางถนนนะ
เป็นไงฮะ หวานพอไหม
มัน
โอเค
ถ้าตามถนนไม่
ยัมมี่ยัมมี่ ไข่ปาบ
ไม่มีถึง5 บาท
แหนม ปูอ่อง
ข้างบน
ยามเช้าร้านนี้เงียบเหงาเลย ยังไม่เปิด ร้านดัง กำลังขึ้นมา ชั้น 3 ข้าวซอยก่อนใจ
อย่างนั้น สั่ง
เอาน่อง
เอาไก่กับเนื้อก็ได้ เออ
ไก่กับเนื้อ
เออ
โอเค
ไก่ดิบเนื้อดิบ
ไก่หนึ่งเนื้อหนึ่ง ร้านดังที่เมื่อวานเขาต่อแถวกันเต็มเลย วันนี้ก็เลยมาทดลองนะฮะ ชั้น 3บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้
แบตหมดก่อนเลยไม่ได้ถ่ายตอนชิม เต็มอิ่มกับบรรยากาศแม่กำปองทั้งช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วงเช้า ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวเชียงใหม่ตามรอยกันมาได้นะคะ วันธรรมดาก็เที่ยวได้ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ